สวัสดีครับพี่น้องพบพอกันกับผมพายุเขยผู้ได้ครับ กับวิถีควายของคนเลี้ยงควายครับที่โคกหนองนาสวนฐานันดรคือเก่าเหมือนเดิมครับมื้อนี้กะ พบพอกันตอนค่ำยามแลงเนาะพี่น้องเนาะตอนค่ำยามแลงเอาควายเข้าคอกแล้วก็ เอาหญ้า มาให้กินนะครับ แต่ว่าบ่ได้เอาเขาในคอก เพราะว่าคอกยัง เละยังลมอยู่เนาะครับกะเอากินอยู่ข้างนอกนะครับ เบิ่งโบยิงตอนนี้ก็กำลังกินหญ้าอย่าง อร่อยอร่อยพูนพี่น้อง ย่านแต่บ่อิ่มแต่ละมื้อ พากันกินนะกินกินกิน บรรยากาศตอนแลงๆครับบรรยากาศของ อ่า เริ่มเข้าหน้าหนาวเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว อากาศเริ่มเย็น ช่วงตอนหัวค่ำ พุ่นนะเกียร์ขี้ตมขึ้นมาเหยียบใส่หญ้าเจ้าของบ้านนี่ โอ้ยเอากิน ภาพบรรยากาศ ประมาณสิบแปดนาฬิกา กว่าๆนะครับ ปล่อย ให้ควายกินหญ้าอยู่ใน หม่องแรงเพิ่นนั่นละหม่องผูก นี่ ครบกำหนดวันที่สิบเก้าตุลานี้นะครับ เบิ่งพี่น้อง <coughs> ส่งคือบ่ เป็นตะขอดบ่ นะครับนี่ ต้นข้าวนะครับ เป็นภาพบรรยากาศตอนแลงๆส่งมอบให้พี่ให้น้องสุขุสุคนได้รับชมกันเด้อพี่น้องเด้อ รับชมกันสุขุสุคนนะครับ บ้านเฮาเริ่มสิมี ลมหนาวมาเนี่ยจักหน่อยแล้วเนาะ เบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็คือหม่องล่ามควาย ฝั่งนี้นะครับ ก็ผูกกินน้ำซุมื้อนี่เบิ่งลักษณะรถพี่น้องแปลน เหียนคากบ่นะ ภาพบรรยากาศแลงๆนะครับที่โคกหนองนาสวนฐานันดรของเรา เหลือฟางพุ่นเป็นต้นไม้นะครับ สี่ปี ต้นไม้ก็ใหญ่แล้วนะครับนี่ พี่น้องสุขูสุคนหลายท่าน หลายคนก็กำลังเอาหญ้าให้งัวให้ควายกินคือกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า ฮอดช่วง แล้งแล้วนะครับเอาอีกจักหน่อยพี่น้องเกี่ยวข้าวแล้วนี่ก็มีหม่องผูกหม่องล่ามดอกอืม มีเฟืองมีหยังหลายนะครับช่วงนี้เฟืองก็ ราคาแพงอืม งัวควายก็ราคาถูกคือว่านั่นแหละพี่น้อง เอาหดเอาครับอีก บ่ถึงเดือนได้เกี่ยวแน่นอนเขาเนาะ หาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องคลิปหน้าจะพ้อกันใหม่ คลิปนี้ผมพายุเขยผู้ไทยกะ ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับขอบคุณและก็สวัสดีครับผม